หน้านี่เป็นหน้าค่ำครับผม มีน้ำเกือบเบิดแรง นี่ที่ละเพิ่นว่าวาสนากาบังบ่ได้ยังดอกหน้าค่ำเพิ่นว่า หน้าค่ำนี่เป็นหน้ามีน้ำเร็วครับผม กาบังนี่บ่มีโอกาสเลย ถึกบ่
ถือ
ถึกเพิ่นว่าไหนล่ะ เก็บเหงา <laughs> นี่ แดดแห้ง
นี่แน่อยู่จ้ะ
ถือกลายอยู่ไปเก็บปะ งามคัก ต้องเปลี่ยนสอนมันนี่
ว่าแต่สิปวดจนโต
ล่างลง เห็นบ่คัก
ไปห่มบ่
เอาดีละ ขึ้นไปดอก
ไก่สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกันได้ภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจากมื้อนี้กะมาถือสวิงสอนแมงตับเต่าเนาะจ้ะเพราะว่าปะถึงแล้วเนาะจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพญาแม่ใหญ่มาส่องเมืองแมงตับเต่าครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานครับสิมานบ่มื้อนี้ มีมีรอยบ่อยู่แม่
นี่
นี่คือเก่าเนาะ โอ้น่ะอ้าวย่องย่อง เดี๋ยว ไอ้สิโลกสอนซอยน้องเพ่นก็เป็นหวัดแน่อยู่เด้อครับนี่ไข้น้อยก็เทินอยู่เด้นี่ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงครับผม อากาศหนาวเริ่ม เข้ามาแห้งอีกแล้วครับรอบหนึ่ง มันนั้นลงน้ำก็หนาวอยู่แต่ก็สู้ได้อยู่ครับผมสู้เต็มที่ละมนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากะ พยายามหาเนี่ยดีๆแนวงามๆมาให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนได้เบิ่งครับผมพ่อลุงแม่ป้านะบ่าวเอาอา เอายองอีแม่ยอง พอดีเราไปขึ้นกระติกโหลดว่านแรกแหกมานครับผม วันแรกของปี
โอเค
หกแปด <laughs> ฮะ
เออปวดขา
อาญะอาญะ
เอาทางใด
เอาทางไหนก็เอาโหลดดิแม่
เอานี้เนาะ
เฮ้ยไตโขก
หวานแหลกเด้อจ้ะ
วันแรกแหกมาน กำลังลงกำลังเจิม ของปีหกแปดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เลขงามแห้งปีนี้ ผู้ใดสิ เริ่มต้น สิ่งดีๆนี่ได้ครับผม ย่อเงินย่อซ่าน
ดีบ่
ดี
บ้า
ซื้อรถซื้อเรือผู้มีเงินมีทองว่าน้ำผู้เพิ่นมีเนาะ
แม่นมนต์เสน่ห์บ่มีบ่ได้ขี่
ย่อเงินย่อซ่านเฮ็ดดีเบิดครับเป็นเป็นสิ่งดีๆครับนำสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวในชีวิตได้เริ่มต้นได้ครับปีนี้
อืม
เพราะว่าเป็นเลขงามเลขท้ายงามแฮง หกแปด เป็นเลขมหามงคลเลขศักดิ์สิทธิ์ตัวเลขแปด
แม่นบ่อ้าย
แม่นเป็นเลขของกันนะ
กำลัง
ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เลขแปดเลขงาม เลขงาม แมงตับเต่ามื้อนี้ก็ทรงงาม <laughs> ครับ กับลูกหลานก็มาพ้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในบรรยากาศ แดด อุ่นอุ่นไปทางร้อนพุ่นละ
เที่ยงเนาะจ้ะ
เกือบเที่ยง <laughs> เพราะว่ายากภารกิจการงานแน่เด้อครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ดีลูกชายก็ ดีขึ้นแล้วครับผมแต่ว่าก็ยัง อันนี้อยู่เนาะ
ลูกชายดีแม่ลงต่อ
แม่ก็หาหลายบาดนี้เอ้า ติดหวัดน้ำลูกน้ำเต้าไปสิละ คันได้เขาเฮือนหนึ่งเขาบ่แล้วดอก คันบ่เบิดเฮือน ผู้บ่เคยอันนี้ก็สิว่าโควิดพุ่น <laughs> บ่แม่นโควิดดอกครับเป็นหวัดธรรมดานี่ล่ะ บ่ต้องตกใจแต่เป็นใดก็ได้ <laughs> เพราะว่า
อืมหวานแหลกเนาะจ้ะ
ว่าแหลกแหกมานบ่แม่นเศร้าอยู่บ่น้องเพ็ญนี่
สาวอยู่ดอกจ้ะ
ไปปิดไว้อีแม่ไปลุยต่อครับผม แต่ว่าหานมีเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
วันที่สองครับ
แหงยำแหงออกเนาะจ้ะ
ครับน้องเพ็ญเพิ่นว่าบ่ทันแตกปานใด ก็เลยเอาอีก คักๆเพิ่นว่า ได้หน่อยได้หลายก็อย่าว่าลูกหลานเด้อครับเพราะว่า
การหากินหาอยากเนาะจ้ะ
ครับการหากินหาอยาก จะเป็นเรื่องธรรมดาครับผม บัดมานบัดบ่มานบัดได้บัดบ่ได้ หลานก็คอยพยายามเฮ็ด เพราะว่าปลาหลายมือแล้วแม่งตับเต่า ปึ๊บ เก็บขี้เหงื่อออกก่อน
อู้ คือเก่า
คือเก่าว่าน เหมือนเดิม เหมือนเดิมบ่แม่นตำบักหุ่งเด้อครับหมานคือเก่า
โอ้ยเกลือกดปวดขา
อยากรถ
เป็นหวัดแล้วสิปวดจนโต
ล้างลง เห็นบ่คัก
ไปห่มบ่
เอานี้ละ ขึ้นไปดอก
ไกลเติบเลยเนาะ
ใส่เวลา นี่ เก็บออกให้เบิ่ง
อืม
นี่ โขบโขบ
ตอนยางโหลด
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็สอนอยู่พูนทางพูนเดี๋ยวผมสิแพทย์กล่องให้เบิ่ง
ไกลเติบ
ก็ดึกขนาดเลยครับผม
เพิ่นสิได้หลายแล้วล่ะเนาะจ้ะเพิ่นมาก่อน
เพิ่นมาก่อน ซุ่มผู้เฒ่า ก็บ่ว่ากันครับผมเพราะว่าการหากินหาอยากเนาะน้องเฟน
แม่นจ้ะ
ครับ ของเนี่ยนี่มันก็
จักหน่อยสิไปเบิ่งอยู่เพิ่นได้บ่
เพิ่นสิได้บ่ได้ก็สิ ไปสอนขี้เก่าเพิ่นก็ได้เพราะว่าแมงตับเต่าแหงยำแหงออกอยู่แล้ว ของหูจักอยู่เนาะ
อู้แตกสวดสวด
แตกสวดๆ มื้อนี้ น้องเพ่นว่า อยากกินขัวแมงตับเต่าครับผม เพราะว่าเรื่องปูเรื่องปลากะสู้กันมาหลายมื้อแล้ว
เรื่องเติบเนาะจ้ะ
ครับเพิ่งเติบแล้วครับเพิ่นก็ว่า แมงตับเต่าน่าอายบอกว่าเอ้าแมงตับเต่า ขอมาก็จัดให้ครับผม ตามคำขอ บัดใดบัดถือบัดบอไปสั่นแล้วครับ ประการหากิน มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มาที่สอง เตรียมขึ้นมาไล่เติบแล้ว เก็บต่อครับผม
เปลี่ยนมือครับเด้อจ้ะ <laughs> ครับคนละเทีย
ลอยอยู่
ลอยอยู่บ่ สอนน้ำกลนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะจ้ะ
สารพลเพิ่น ให้มันก่อน มาก่อน
มาก่อนแต่ก่อน มารุ่นได้หลายกว่ากับบ่ฮู้
โอ้โหเลย
<laughs> มีแม่อายในหยาอันนี้ไหม แต่มีคัก
เห็นบ่
เออ
ก่อน
เหลื่อมอยากไปห่มเด้ ไปห่มบ่
ละ บ่ โอ้ คิดไม่ทาง
อืม
ยังสิถึงทาง ถือกี่รอกก็ได้
บ่ถนัด เอ้ยเนาะ
เขียดจะหน้าหน่อยก็มี
บ่ ปล่อยเพิ่นซะ
แม่ไข่หลัง ผู้เฒ่ามันเอาไปแกงเนาะ
แกงใส่กับแมงละงะ
แกงแม่งละงามแม่งตับเต่ามันแกงใส่กันครับผม
ออกแล้วนะ
ตัวใหญ่ก็มีอยู่
ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะจ้ะ
ห่าง
ปะปนกันไปเด้อจ้ะ
สวัสดีครับคนด้วย อ่ะ อ่ะเบิดเลย สวัสดีครับ <laughs> ไปลุยต่อครับผม
มาเด้อ มีบ่ล่ะ ลอยบ่ ลุ้นกันอยู่กับติ๊กเด้อจ้ะ มีแน่บ่
อืม อีกแน่อยู่เด้
แน่นบ่
แม่น
เหลื่อมแน่เด้อจ้ะ
เฮ้ยนี่หลุมเลย
แดดเนาะอ้าย เฮ้ย
กินหอมไปนี่ก็รักแฮะ
แม่น
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินน้ำเด้อครับผม
กินเพิ่นได้ไกลเนาะ
ฮึ ตัวงามอยู่
กินไปไกลเติบเลยนี่ ตำป่นแฮ่งหอม
ขั้นน้องได้มีนี่ถือกินโหลดครับ ให้กับเตา เบิดเลย ไปเศร้าอยู่ดอกคือ
ลุ้นกันต่อว่านหนาเด้อจ้ะ
ถือบ่อยไหม ครับหน้านี่เป็นหน้าค่ำครับผม มีน้ำกับเบิดแรง นี่ที่ละเพิ่นว่าวาสนากาบังบ่ได้ยังดอกหน้าค่ำเพิ่นว่า หน้าค่ำนี่เป็นหน้ามีน้ำเร็วครับผม กาบังนี่บ่มีโอกาสเลย ถือบ่ ถือคนเนาะไปล่ะ เก็บเหงา <laughs> นี่ แดดแห้ง
มีแน่อยู่จ้ะ
ถือลายอยู่ไปเก็บปะ
เอ้อ ลงน่ะ
พี่ลงเลยบ่อู้ตัวแสบเหลืองก็มี
นี่บ่
โอ้ย ไปเก็บปะ
ไป
เมื่อยบ่
ไม่
เสียเศร้า
เป็นไข่น้ำเนี่ย
ไข่บ่มวน งาม งามคัก ของเพื่อนสอนมัน
ส่วนเรื่องนั้นน่าสิฝุ่นหลายแน่เนาะจ้ะ
สู้น้องตัวนั้นบ่ได้ดอก
น้องจ้ะ
น้องเต่า โอ้ยหญ้าหลายแฮะ น้ำน้องบกท่านแห้งครับผมสอนมาท่านใด ใส่ตุ่มกะบ่ถึงเนาะเพิ่นเหลืองเหงื่อ
นี่จ้ะ
ครับต้องมาสอนเอาแนวนี้ล่ะ
ถือก็ถือแน่นอนเนาะจ้ะ
ถือบ่หลายบ่คุ้มค่าครับผม บ่บ่คุ้มค่าการการใส่ สอนเอาดีกว่า สอนเอาก็เมื่อยอยู่ครับแต่ว่ากะ ทั้งเมื่อยทั้งม่วนเนาะสรุปแล้วก็พอเฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่าลูกหลานก็สิบ่ค่อยได้ลงดูปานใดแมงตับเต่าเพราะว่า
บ่แข็งแรงเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็
อุ้ยไปแล้ว
เนี่ยบินจ่อย ช่วงนี้ก็ไข้หนาว หวัดกำลังมาครับผม เพราะว่าอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงก็ เริ่มเป็นหวัด หวัดก็เริ่ม เป็นเริ่มเป็นหลายคนหลายท่าน <laughs> เป็นเกือบคู่เฮือนเลยเย็น เริ่มมีอาการไอคอกๆแคกๆ ตัวงามเนาะ
ได้ผัวแล้วเนาะจ้ะ
มานแล้วเด้ทั่วดากอีกแหละ ลุ้นกันต่อครับผม ถึกบ่
ถือ
ไปลอกคันแท้ก็ถือดีเด้อครับ คุณไปที่เกิดบ้างไหม ปวดขาบ่ <laughs> น้ำดินโลมเนาะในนี้เนาะ
โลแท้
โลมแฮะไปหมองใหม่ โลมโลมครับผมนี่ ถ้าโลมนั่น ย่างยาก ดูย โลมย่างยาก แค่นี้แต่เก็บแกน ถือแน่อยู่ด้วยล่ะ แต่โลมเนาะ ไปเป็นยัวๆเลยไป
ตัวแม่แคบเรื่อง
ตัวนี้แหละของแท้ เบ้ย ลมครับผมคือสิสอนมาไหนเนี่ยนี่สิได้ไปวงใหม่นะ
ไปมองไหนล่ะ
โอ้โห <laughs> แต่หุ่นบ้านของเห็น หน้าพญาย ได้ด่างติดเต็มเลย
เหลืออยู่หัวหนึ่ง
ใจเอาแม่งกับเต่าว่าด่าง มาแถวก่อนก็เห็นเนาะ ผมบ่เห็นถือหยังถือแต่แม่งกับเต่า <laughs> เป็นจังไดอีแม่ เพิ่นสอนงานนี่แหละก็ขึ้นสอนงานนั่นครับ ผมก็เก็บแมงเสติกแล้วบ่ได้ถ่ายจ้อย <laughs> บางวันก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม เพิ่นขึ้นจากงาน ร่มบ่ เอาอีกเบิ่งจักตัก อู้ลมแห้งเนาะ สู้บ่ไหวก็ลมนี่แหละครับ
ถืออยู่เด้
ถืออยู่บ่ เอาไปคลองเก่านี่ติ นี่คลองนี่ เออนี่
เลือก
โอ้ คือจังบ่โลมงาน เรียกว่างาน แต่ยางก็กันแน่อยู่เนาะ <laughs> แล่นออกมาบ่น้องเพิ่น อ๋อ อู้
ขา
ขาเก็บขี้เหงื่อออกก่อนบ่ เก็บออกก่อนไปถ่ายอยู่ติ๊กเด้อ
จ้ะ
เก็บเหงื่อออกเลย อืม อีหลีเลย เป็นไงเป็นไงมันก็มาลายนี่ แต่ว่าจักสิเอาโดนบันไดดอกมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าก็เกรงใจเพิ่นนำเนาะน้องเพิ่นเนาะ เพราะเพิ่นก็มาหากินหาอยากคือกันครับผม เพราะว่าเด็กน้อยไวกว่าผู้เฒ่าอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นกับพี่ครับหลายคนหลายผู้หลายคนอยู่ เดี๋ยวผมสิค่อยๆ ไปเบิ่ง เพราะว่าเป็นเป็นไฮนาครับผม สอนน้ำไฮนาบ่เป็นสอนน้ำหนอง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามอยู่ครับว่ามีปีงบ่บ่มีเด้อครับ แต่สอนมาบ่ทันเห็นอยู่เนาะน้องเพิ่น
จ้ะ บ่มี
บ่มีแสดงว่าบ่มีครับคันมีเห็นเลย เพราะว่าหน้านี่เพิ่น พ่อใหญ่นี่เพิ่นเลี้ยงงัวครับ หมาเฮาเนี่ย หมาพ่อใหญ่เลี้ยงงัวนี่ติ เอาคนสอนมาจาก
ปูหน่อยลายแห้งเนาะเป็นตาใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดในหนอง อีกตัวใหญ่ๆเลยเด้อ ทราบว่าไงแม่ข้อขัวแล้วมั้ง ข้อขัวแล้ว
ขัวบักใหญ่อะไร
ไปอีกจังหวัดเนาะ ครับไปลุ้นกันต่อครับผมน้องเพื่อนก็สอนอยู่ เพิ่งเติมแล้วผมก็ เก็บเสียเลยครับ เพราะว่าก็ ภาษีบ่บ่อยู่ดนมือนี่ เพราะว่าในบ้านก็มีงาน ข้าวดำอีกเลย ก็สิได้ไป ซอยเหลือโอ้ยหัว
ยังหัว
หัวนี่หัว
ตกใจเบิด ไปไป้
<laughs> โอ ยหัว นะสวิงกับหัวพ่อสวิง หัวกับสร้างก็ อืม
เราจะถ่วงงูถ่วงยังที่
ไป บ่ หัวตกบกหลด
ตื่นเบิด
ตื่น จะท่านตื่น เพราะว่า
ไง
<laughs> เมื่อยกับเมื่อยอยู่
แดดเนาะจ้ะ
ยามกลางคืนหนาวเย็นทางไหนเนาะทางบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นจังไดเนาะครับ หนาวเย็นบ่ อากาศเป็นจังไดอุณหภูมิ ยามมื้อเช้ามา กลางดึก คือสิหนาวกันทั่วกันอยู่ดอกครับปีนี้
ออกเลย
หนาวดีหัวยังวะ
ออกว่างหัว
เห็นตกลงสองตัว ครับมื้อนี้
สอนจนสวิงขาดถึงบ่
ลูกหลานก็สิ เฮ็ดบ่ยาว ปานใดครับผมเพราะว่า มีงานขาวดำในบ้านก็ไป แนม ไปซองไปแนมกันครับผม บ่บอกก็ต้องไปเป็นประเพณีของบ้านของเมืองครับผม ไปเล่นงานเฮือนดีเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า มีหยังก็ซอยจับซอยบายกันไปเรื่อยๆจนกว่าสิงานแล้ว ครับไปหน่อยก็ใครก็บ่ไป เบิ่งกันแย่งกันเนาะอีแม่เนาะ กระบงว่าน่ะ
อืม
ว่ามันปีงเด้อครับกระบงแมงบง
อืมเขียดด้วยนะ
<laughs> บ่เอาดอก <laughs> เออล้างออกงามๆตัวไปฮอดบ้านก็ล้างใหม่ จังตัวงามตัวใสตัวเกลี้ยง ครับมื้อนี้ก็สิเอาแต่พอได้ขัวพอได้ เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนเมนู <laughs> นอนของเพิ่นเนาะ ครับ การหากินหาอยากครับผม
สวิงเลิกเนาะจ้ะ
แต่วิ่งตัวนี้ของเขาแม่ สานไห้เนาะ สวิงเล็กสวิงสวิงใหญ่ ได้เท่านี้เด้อครับมื้อนี้ก็อย่าว่าลูกว่าหลาน
ได้หัวใหญ่อยู่จ้า
ครับ เอามือออกหน่อยแม่ <laughs> เห็นแต่มือ เห็นแม่เออเออ เอองามแล้วบาดนี้ได้เท่านี้เด้อครับมื้อนี้ก็สิได้ขัวหนึงเนาะ ครับอ่ะอีแม่ สวัสดีจ้าโลด อ่ะ
กะหมานสำนีเนาะจ้า
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมน้องเพ่นกับส่งเมื่อยส่งไข่ ไข่วัดครับผมช่วงนี้กะ
เสียงเปลี่ยนเด้อจ้ะ
เสียงเปลี่ยนครับผม ก่อนเสียมลาพระจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดส่วนสู้แนวครับผมให้อยู่ดีมีแห้ง หักแพงกันไว้ครับผมคนอีสานคนบ้านป่า หักกันไว้ใครกลัวสร้างกันครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพาจากละเด้อครับบัด คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ